การประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ APEC 2022 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 14-19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา การประชุมครั้งนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก เนื่องจากเป็นการจัดประชุมแบบต่อหน้าได้เป็นปีแรก นับตั้งแต่ปี 2018 หลังการผ่านพ้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ค่ะ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ ชื่นชมไทยฉายแววผู้นำที่โดดเด่น ผลักดันเอเปกก้าวข้ามช่วงเวลาที่ท้าทาย ชูโมเดล BCG สร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นายแอนโทนี บลิงเกน แถลงหลังการเข้าร่วมประชุมรัฐมนตรีเอเปกแบบเต็มคณะ ครั้งที่ 33 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมเอเปกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพว่า ประชาชนในทุกเขตเศรษฐกิจของเอเปกกำลังเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจโลกที่รุนแรงขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากสงครามที่เกิดจากรัสเซีย ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสำคัญของการประชุมเอเปกที่กรุงเทพในครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม สำหรับประเทศไทยได้แสดงความเป็นผู้นำที่โดดเด่น และสามารถผลักดันเอเปกให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายและวิกฤตในปัจจุบัน ซึ่งพวกเราต้องเผชิญร่วมกัน ส่วนโมเดลเศรษฐกิจสีเขียวและเศรษฐกิจชีวภาพที่ไทยได้บุกเบิกนั้น ได้สร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ที่เป็นองค์ประกอบหลักของทุกเวทีอภิปรายในการประชุมดังกล่าวค่ะ ต่อมาภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมผู้นำ 21 เขตเศรษฐกิจร่วมกันลงนามรับรองเอกสาร 2 ฉบับได้แก่ ปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก 2022 และเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG อันหมายถึงเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียวเพื่อวางรากฐานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างครอบคลุม ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ เศรษฐกิจ BCG ประกอบด้วย 4 เป้าหมาย ได้แก่ 1. การจัดการกับปัญหาสภาพภูมิอากาศ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ 2 การค้าและการลงทุนที่ยั่งยืน 3 การบริหารจัดการทรัพยากรยั่งยืนและอนุรักษ์ ความหลากหลายทางชีวภาพ และ 4 การลดและบริหารจัดการของเสียค่ะ นอกจากนี้ในปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก 2022 ยังระบุถึงสงครามยูเครนที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก ซึ่งมีการหารือในประเด็นนี้ โดยผู้นำเอเปกได้ย้ำจุดยืนเดิมตามที่เคยแสดงออกไว้ในเวทีอื่นๆแล้ว ในจำนวนนี้คือ ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ UN และที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ หรือ UNGA เมื่อ 2 มีนาคม 2022 ลงมติด้วยคะแนนเสียง 141 ต่อ 5 ให้ประณามการรุกรานยูเครนโดยรัสเซีย พร้อมเรียกร้องให้ถอนกำลังออกจากดินแดนของยูเครนอย่างสมบูรณ์และไม่มีเงื่อนไข ประเทศสมาชิกส่วนใหญ่ได้ประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อสงครามยูเครน และย้ำจุดยืนว่าสงครามดังกล่าวก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสต่อผู้คน และทำให้เศรษฐกิจโลกที่เปราะบางอยู่แล้วทวีความเลวร้ายขึ้น ขัดขวางการเติบโตของเศรษฐกิจ ทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น ขัดขวางห่วงโซ่อุปทาน ทำให้เกิดความไม่มั่นคงด้านพลังงานและอาหาร และเพิ่มความเสี่ยงด้านเสถียรภาพทางการเงิน ทว่ามีมุมมองอื่นๆ และการประเมินสถานการณ์และการลงโทษที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เราตระหนักดีว่า APEC ไม่ใช่เวทีสำหรับการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคง เรารับทราบว่าปัญหาด้านความมั่นคงอาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจโลก ตอนหนึ่งของปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC 2022 ระบุไว้ค่ะ วันเดียวกัน พลเอกประยุทธ์ได้หารือทวิภาคีกับผู้นำหลายประเทศ ก่อนเปิดทำเนียบรัฐบาลให้การต้อนรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ในโอกาสเดินทางมาเยือนไทยในรอบ 11 ปี พร้อมหารือข้อราชการแบบเต็มคณะค่ะ ทั้งนี้ประธานาธิบดีสียังแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีและประเทศไทยที่จัดการประชุม APEC ด้วยความสำเร็จ แสดงให้เห็นว่าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีความสร้างสรรค์ สามัคคี และปรองดอง พร้อมพัฒนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาค และสร้างสรรค์ประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน ซึ่งจะส่งผลต่อไปยังระบบเศรษฐกิจทั่วโลกด้วย ส่วนแนวทางความร่วมมือเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ค่ะ 1 ด้านความมั่นคง ไทยเสนอให้กระชับความร่วมมือในด้านความมั่นคง โดยเฉพาะความมั่นคงทางไซเบอร์ อาชญากรรมข้ามชาติยาเสพติด การค้ามนุษย์ การหลอกลวงทางโทรศัพท์ซึ่งจีนยินดีร่วมมือกับไทยเพื่อผลประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศและภูมิภาค 2 ด้านความมั่งคั่ง สองประเทศเห็นพ้องการเพิ่มพูนมูลค่าและอำนวยความสะดวกทางการค้า โดยเฉพาะสินค้าเกษตรและผลไม้ พร้อมส่งเสริมการลงทุนซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมดิจิทัล ยานยนต์ไฟฟ้า และอุตสาหกรรมสีเขียวเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยขอให้ใช้ประโยชน์จากความตกลงอาเซปและส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐาน ประธานาธิบดีจีนชื่นชมนายกที่มองว่าควรเร่งความร่วมมือสามฝ่ายไทย จีน ลาว ในเรื่องการเชื่อมโยงระบบรถไฟ โดยไทยและจีนควรส่งเสริมการเชื่อมโยงตั้งแต่ EEC ของไทยไปยังรถไฟจีนลาว ต่อไปจนถึงมณฑลยูนนานของจีน และเชื่อมไปยังเส้นทางขนส่งสินค้าทางบกและทางน้ำสายใหม่ของจีน สำหรับในขั้นต่อไปจีนหวังว่าจะมีการเชื่อมโยงทั้งโครงสร้างพื้นฐาน ระบบโลจิสติกส์และระบบศุลกากร เพื่อขยายการขนส่งสินค้าเกษตรที่สำคัญของไทย เช่น ทุเรียน และมังคุดค่ะ 3. ด้านความยั่งยืน ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมเสริมสร้างมิตรภาพและความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ โอกาสนี้ ประธานาธิบดีจีนชื่นชมนายกที่ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความยากจนในไทย และมีแนวคิดว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จีนยินดีร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องการลดความยากจนและการพัฒนาชนบท โดยรัฐบาลจีนมีภาระหน้าที่สำคัญในการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจีน และสร้างสรรค์บ้านเมืองในการพัฒนาประเทศให้ทันสมัย มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างรอบด้าน โดยมีอัตลักษณ์ของจีน ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของไทยค่ะ พลเอกประยุทธ์ได้ขอบคุณจีนที่อนุญาตให้นักศึกษาไทยทยอยกลับไปศึกษาต่อในจีนได้ และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนกลับมาเที่ยวไทยอีกครั้ง ซึ่งประธานาธิบดีจีนกล่าวว่า จีนและไทยเป็นเหมือนพี่น้องและญาติมิตร จีนส่งเสริมให้ประชาชนของทั้งสองฝ่ายเดินทางไปมาหาสู่กันได้ หากสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลายลง พร้อมกล่าวชื่นชมนายก รัฐบาลไทยสามารถแก้ปัญหาโควิด-19 ได้สำเร็จด้วยดีค่ะ ไทย ซาอุ ต่อยอดสัมพันธ์ นายกหารือเจ้าชายมูฮัมหมัด บิน ซัลมาน ส่งเสริมความร่วมมือทุกด้าน การเชิญซาอุดีอาระเบียเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ปี 2565 ในฐานะแขกพิเศษ โดยเห็นถึงการมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และเป็นการแสดงถึงความจริงใจของไทยที่จะร่วมส่งเสริมความร่วมมือทั้งในกรอบทวิภาคีและพหุภาคีที่ไทยสามารถเป็นหุ้นส่วนของซาอุดีอาระเบียในภูมิภาคได้ โดยต่างยินดีที่ไทยและซาอุ มีการเยือนระดับสูงอย่างต่อเนื่องในปีที่ผ่านมา รวมถึงการจัดทำแผนการขับเคลื่อนและส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีไทยซาอุดีอาระเบีย และบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดตั้งสภาความร่วมมือซาอุดีไทย เพื่อเป็นรากฐานในการดำเนินการส่งเสริมความร่วมมือและเป็นกลไกติดตาม ซึ่งผู้นำทั้งสองต่างขอให้นำแผนดังกล่าวไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด ด้านเศรษฐกิจไทยย้ำความพร้อมที่จะสนับสนุนในด้านความมั่นคงทางอาหาร สาธารณสุขอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ต่างๆในซาอุดีอาระเบีย รวมถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ไทยพร้อมร่วมมือในด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะข้อริเริ่มซาอุดีอาระเบีย ตามวิสัยทัศน์ซาอุดีอาระเบีย ซาอุดีสีเขียวและตะวันออกกลางสีเขียว และการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายเศรษฐกิจ BCG ของไทย โดยซาอุดีให้ความสำคัญกับการลงทุนในไทย ซึ่งโดยวิสัยทัศน์ซาอุดีอาระเบียจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทย และภาคเอกชนของไทยในการส่งเสริมการค้า การลงทุนให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โอกาสนี้ไทยและซาอุดียังเห็นพ้องส่งเสริมความร่วมมือด้านพลังงาน โดยไทยพร้อมร่วมกับซาอุดี ขับเคลื่อนความร่วมมือตามเอกสาร White Paper ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว และในด้านแรงงาน ทั้งสองฝ่ายมุ่งกระชับความร่วมมือ โดยซาอุดีมองว่าแรงงานไทยถือเป็นแรงงานที่มีฝีมือติดอันดับต้นๆของโลก พร้อมได้เชิญชวนแรงงานไทยให้ไปทำงานที่ซาอุดี ซึ่งจะมีโอกาสที่ดีสำหรับแรงงานไทยอีกมาก ด้านสังคมและความสัมพันธ์ระหว่างประชาชน ไทยยินดีที่การเดินทางไปมาระหว่างกันมีความสะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณฝ่ายซาอุดีสำหรับทุนการศึกษาประจำปีแก่นักเรียนและนักศึกษาของไทย หวังว่าจะมีความร่วมมือกันมากขึ้น พร้อมได้กล่าวเสนอให้มีการส่งเสริมความร่วมมือด้านอาชีวศึกษา ในสาขาอาหารและโภชนาการ การเกษตร ปิโตรเคมี การก่อสร้างและอุตสาหกรรมการผลิต ภายหลังจากการหารือข้อราชการ นายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลเชิญมกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ทรงเป็นสักขีพยานร่วมในพิธีแลกเปลี่ยนเอกสารจำนวน 5 ฉบับได้แก่ 1. ข้อตกลงความร่วมมือด้านพลังงานระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย กับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย 2. บันทึกความเข้าใจการจัดตั้งสภาความร่วมมือซาอุดีไทย 3. บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแห่งราชอาณาจักรไทยกับกระทรวงท่องเที่ยวแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย 4. บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริมการลงทุนโดยตรงระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย และ 5. บันทึกความเข้าใจระหว่างองค์กรกำกับดูแลและต่อต้านการทุจริต ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ราชอาณาจักรไทยว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต นอกเหนือจากผู้นำชาติต่างๆ และผลการหารือแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้าม นั่นคือนักข่าวจากต่างประเทศที่เข้ามาทำข่าวการประชุมครั้งนี้ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรต่อการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม APEC 2022 โดยคุณอยู่เวินเฉียน จากสถานีโทรทัศน์ TVBS ของกรุงไทเป บอกว่าเคยมาท่องเที่ยวในประเทศไทย2 ครั้งแล้ว และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาทำงาน ซึ่งโดยส่วนตัวชื่นชอบความเป็นไทย ตรงที่เป็นประเทศที่สบายๆอาหารอร่อย ซึ่งเธอชื่นชอบอาหารไทยมาก โดยเฉพาะแกงเผ็ด และยังชื่นชอบการนวดแผนไทยด้วยค่ะ ทั้งนี้ที่ไต้หวันนำเสนอข่าวในแง่ดีของประเทศไทยหลากหลายมุม ทั้งด้านวัฒนธรรม อาหาร และการท่องเที่ยว ซึ่งเธอยืนยันว่าจะกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยอีกแน่นอน ขณะที่สื่ออีกท่านหนึ่งคือ คุณฟิลิปคูจาก Financial Review ของออสเตรเลีย บอกว่าเคยมาทำข่าวที่ประเทศไทยเมื่อปี 2562 ในการประชุมสุดยอดอาเซียนและยังเคยมาเที่ยวไทยแบบแบ็คแพคเกอร์ตั้งแต่สมัยยังหนุ่ม ซึ่งสิ่งที่เขาประทับใจมากที่สุดคือความมีน้ำใจของคนไทย รวมทั้งชอบอาหารไทยโดยเฉพาะผัดไทย และมักจะไปรับประทานที่ร้านอาหารไทยในออสเตรเลียบ่อยครั้ง นอกจากนั้นสิ่งที่ทำให้เขาชื่นชอบประเทศไทยมากๆก็คือ ความสวยงามของธรรมชาติ ความสงบ และมีแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมมากมายด้วยค่ะ ส่วนสื่อต่างชาติอีกคนคือ คุณจอห์นเมสัน จาก ABC Canberra ของออสเตรเลีย เพิ่งเดินทางมาประเทศไทยครั้งแรก และเคยได้ยินมาว่าคนไทยน่ารักและเป็นมิตร ซึ่งเขายังชื่นชอบอาหารไทยมากๆ เพราะเคยไปรับประทานกับเพื่อนหลายครั้งที่ออสเตรเลีย ซึ่งในการมาทำข่าวการประชุมสุดยอด APEC ครั้งนี้ สิ่งหนึ่งที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษคือการนวดแผนไทย ซึ่งเขายังได้ไปใช้บริการนวดตัวและเท้า ช่วยให้เขาผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานได้มากเลยทีเดียว ทั้งนี้ออสเตรเลียเสนอข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยมากพอสมควรในแง่มุมการท่องเที่ยวเป็นหลัก และชาวออสเตรเลียยังชื่นชอบการมาเที่ยวเมืองไทยด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นมุมมองของสื่อต่างชาติที่มีต่อประเทศไทย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางในการพัฒนาทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยให้ประทับใจ และดึงดูดชาวต่างชาติให้มาเยือนเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ จบแล้วนะคะ กับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก 2022 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับการประชุมในครั้งนี้ อย่าลืมบอกให้เรารับรู้ด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและสนับสนุนช่องเรามาโดยตลอด และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ